โอ้สูงมากเลยโอ้ อะดึงดึง หันหน้ามาดิลูก one two three อ่ะ one โอ้หัวทิ่มหัวทิ่มโอ้ย อะไรอ่ะ one two three โอ้ ดึงดึงลูก โอ้เห็นตะตูด ตึงโอ้ยตึง โอ้ย เอออย่ามาเตะโดนโทรศัพท์นะ ยังน้องพิมพ์นี่แม่พูดให้ฟังเดี๋ยว พูดไปฟังนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โดนเดี๋ยวโดน ให้เล่นก็ดีผมไปแล้วนะ โอ้ยลูกงั้นมันจะไปโดดได้ไงอ่ะ โอ้ยโอ้ยไงหลังไงหลัง <laughs> โอ้ยโอ้ยตะคุบกบเลย โอ้ย น้องมะนาวเหรอ
เฮ้ยมันมีคนมาแล้ว
คนไม่เยอะหรอกลูก
น่ะ
คนไม่เยอะหรอกลูก
ตรงไหนอะ
คนไม่เยอะหรอก
โอ้ย
อันไหนเล่นนะ อันไหนเล่นนะ
บอกน้องอย่าเปี้ยงกันแรงนะโดนน้องผู้หญิงนะ อย่าเตะมาทางนี้นะลูกนะ
โอ้วันนั้นหนู มันมีใครก็ไม่รู้อ่ะหนูหันมามัน
หันหน้าออกไป อย่าโดนมางี้นะลูก
ขอกินน้ำหน่อย
เล่นไปก่อนแล้วก็หมดเวลาแล้วลูก
น้ำเปล่าอยู่ไหน